พระสมเด็จสมปรารถนาหลวงปู่สงฆ์วัดบ้านทรายอายุ 104 ปี เนื้อขันลงหินรุ่นแรกตอก7โค้ดและหมายเลข หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล วัดบ้านจาน ศรีสะเกษปัจจุบันทุกท่านคงปฏิเสธไม่ได้เลย ในความศรัทธาของคลื่นมหาชน ที่มีต่อวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ซึ่งมีราคาที่สูงมากขึ้นเรื่อยตามวันเวลาที่ผ่านไป จนหายาก และมีทำปลอมขึ้นมามากมาย จนนักบูชาหน้าใหม่ อย่างเราๆท่านทั้งหลาย ที่จะมองหาวัตถุมงคลของท่านแท้ๆ เพื่อขึ้นคอสักองค์ยังไม่แน่ใจเลยว่า ของแท้หรือปลอม แต่อย่างไรเสียก็ต้องพยายามกันต่อไป สักวันท่านอาจเมตตาก็ได้ แต่ผมได้พบบทความหนึ่ง ที่หลวงปู่หมุนบอกว่า ในการเรียนวิชาสายสมเด็จลุน รุ่นเดียวกับท่านนั้น มีอยู่3องค์1หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล2หลวงพ่อสงฆ์วัดม่วงลพบุรี3หลวงปู่บอกจำไม่ได้ หลวงปู่สงฆ์กันตธรรมโมพระเกจิชื่อดังแห่งวัดบ้านทรายอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ผู้สืบทอดพุทธาคมสายสมเด็จลุนแห่งแผ่นดินฟากฝั่งตะวันออกแม่น้ำโขง ชนวนมวลสารที่ใช้สร้างพระสมเด็จสมปรารถนา ต้องขอบอกว่าสุดยอดจริงๆ เป็นชนวนมวลสารที่ได้จากหลวงปู่สงฆ์ที่ท่านรวบรวมไว้ของครูบาอาจารย์แผ่นยันแผ่นจาน โลหะธาตุที่เป็นมงคลแผ่นยันเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ และชนวนมวลสารของหลวงปู่ที่ท่านเสกไว้เอง ชนวนมวลสารอื่นๆ ประกอบด้วย ชนวนมวลสารของหลวงปู่หมุน ชนวนเหรียญมหาสมปรารถนาหลวงปู่หมุน ชนวนพระปิดตารวยทันใจ หลวงปู่หมุน ชนวนมวลสารหลวงปู่บัววัดศรีบุรพาราม จังหวัดตราด ชนวนมวลสารหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท ชนวนมวลสารสำริดท่าวุ้ง ลพบุรี แค่นี้ก็สุดแล้ว โดยทางวัดบ้านทรายได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาหล่อหลอมแล้วรีดโดยนำไปให้หลวงปู่สงฆ์และเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นพระสมเด็จสมปรารถนา หลวงปู่สงฆ์วัดบ้านทราย จังหวัดลพบุรี ท่านมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง เป็นผู้สืบทอดพุทธาคมสายสมเด็จลุนแห่งแผ่นดินฟากฝั่งตะวันออกแม่น้ำโขง วัตถุมงคลที่หลวงปู่สงฆ์สร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดี ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่สงฆ์ว่าเป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผลและหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่สงฆ์ต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพที่หลวงปู่สงฆ์ปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล ให้เป็นสมบัติของโลกสืบไป พระสมเด็จสมปรารถนา หลวงปู่สงฆ์วัดบ้านทราย สร้างด้วยมวลสารชั้น เลิศมีดีในตัวเป็นทั้งเมตตามหานิยม โชคลาภค้าขาย การเจรจา และการปกป้องคุ้มครอง จากพยันตรายต่างๆ เป็นที่ประจักษ์ได้เป็นอย่างดี แก่ผู้บูชาทุกท่านว่าดีเร็ว และแรงจริงๆ อธิษฐานขอได้ครบ สมใจปรารถนาสมชื่อพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังพุทธคุณทวีคูณ พระองค์นี้เป็นเนื้อทองผสมเก่าระดับความสวยแชมป์ เป็นพระแท้ดูง่าย อนาคตพระรุ่นนี้ขึ้นแทนหลักแสนแน่นอน เพราะนอกจากเป็นพระที่มีประสบการณ์มากมายหลายด้านแล้ว ชื่อรุ่นสมปรารถนายังเป็นชื่อที่เป็นสิริมงคลอีกด้วย พระคาถาสมปรารถนาพระอนุรุทธเถระเจ้า ไมหังปุตโตปุญญวากตา พินิหาโรภวิสติเทวตหิ ปาติง ปูเรสวาปูวาปหิตาภวิสติติ สวดแล้ว ไม่มีจน ไม่มีอาหารกิน หรือตกในถิ่นกันดาร ไม่มีเงินทอง ท่องคาถานี้ ขอบารมีพระอนุรุทธรมีกินแล ตกรถ ไม่มีเงินก็ใช้ได้แล